มันเป็นนวัตกรรมทางการเมืองแบบใหม่เลยนะครับ
นวัตกรรมทางการเมืองแบบใหม่
ครับ ครับที่
มันใหม่ตรงไหนเอาชินวัตรมาขายซ้ำขายซากเนี่ยมันใหม่ตรงไหนครับท่านหัวหน้าพรรค
ใหม่ ไม่ได้ถือว่าเป็นการขายซ้ำขายซากครับแต่เป็นการแสดงเจตจำนงเจตนารมณ์ในการที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนที่กลุ่มที่ขาดโอกาสมากและถูกปิดกั้นมากก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นจุดเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่เนี่ย โดยใช้กลไกของการเชื่อมนะครับโดยมีคณะที่ปรึกษา
อือหือ อือหือ
เมื่อสักครู่ใช้คำว่าประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยนี่อาจจะไม่ตรงนักนะครับ
ครับ
เพราะที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยมีหลายคณะ
ครับ
ขึ้นกับงาน
ครับ
อย่างคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามานี่เป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
แยกต่างหากเลย
ผมแซวคำได้ไหมครับในทางการเมืองแบบไทยๆตำแหน่งมันไม่สำคัญหรอก
ครับ
สำคัญที่นามสกุลครับ
ก็ มันก็ มีถูกบางส่วน
โอเค
ถูกบางส่วนครับไม่ได้ปฏิเสธนะ
อืม
คือจุดที่เชื่อมตรงนี้เนี่ยที่ผมใช้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่คือวิธีคิดอย่างนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
มันสอดคล้องกับบริบทที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
อือฮึ
นะครับคุณอุ๊งอิ๊งสามารถที่จะนำเอานวัตกรรมเอาองค์ความรู้เอาโน้ตฮาวมาจากตรงไหนก็ได้
อือฮึ
หรือแม้จากคนรุ่นใหม่ก็ได้มาเชื่อมเข้าสู่ภาคการเมือง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือเราอยากได้คนรุ่นใหม่มาเป็นสมาชิกพรรคการเมือง
อือฮึ
มามีส่วนร่วมทางการเมืองใช่ไหมครับ
อือฮึ
ขายอุดมการณ์ขายนโยบายธรรมดาเนี่ยมันจับต้องมันอาจจะจับต้องไม่ได้
โอเค โอเคครับ
แต่เราขายด้วยนวัตกรรมที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนี่คือจุดเชื่อม
ครับ โอเค โอเค โอเค
เคยกล้าเรียกว่าเป็น
โอเค โอเคนวัตกรรมนะ
นวัตกรรมใหม่ ครับ
ท่านหัวหน้าพรรคครับผมถามว่าอุ๊งอิ๊งคือท่าไม้ตายทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ท่านหัวหน้าพรรคตอบว่านี่คือนวัตกรรม ตกลงไม่ได้ปฏิเสธอะไรผมเลยใช่ไหมครับนี่คือท่าไม้ตาย
มันก็เป็นกลไกการทำงานครับ
โอเค
ถ้าผลงานที่เกิดขึ้นมาเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน
ห้า ห้า
พี่น้องประชาชนเทคะแนนให้เราอย่างถล่มทลายที่เรียกว่าแลนด์สไลด์เนี่ย
ห้า ห้าห้า
มันจะเรียกท่าอะไรก็แล้วแต่นั่นคือความสำเร็จครับ
ห้า ไม่รู้ละ ดูเหมือนท่านหัวหน้าพรรค confirm ซ้ำ confirm ซ้ำ confirm ซ้ำในคำถามของผมนะ สารภาพว่าผมถามนำ
คือผมไม่ได้ถามไม่ได้ตอบตรงๆไงครับแต่ว่าตอบในเรื่องของงานที่เกิดขึ้นเป็นหลักครับ
แต่ก็ confirm สิ่งที่ผมถามนำทั้งหมด เอาไปกันที่ท่านผอ.พรรคคุณผอ.สุรพงษ์
ครับ
อ้าวท่าไม้ตาย
ครับ
ใครเป็นคนคิดคิดนานไหม
ก่อนที่บอกว่าถ้าไม่ตายหรือไม่นะครับ
ฮ่าฮ่า
ก็ต้องบอกว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ
กันในพรรคเพื่อไทย
อืม
อย่างต้องปูพื้นประวัติศาสตร์ที่ คุณดนัยพูดถึงเรื่องกลุ่มแคร์
ครับ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มแคร์นี่ก็คือทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของกลุ่มแคร์เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
จุดเริ่มต้นกลุ่มแคร์เนี่ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราต้องการให้เกิดการ disrupt แต่ไม่เกิดการ
ครับ
disrupt เกิดขึ้นหลังจากที่การเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
2562 เนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับตรงๆถึงแม้จะได้มาอันดับหนึ่ง
ครับ
ในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แต่ว่าก็น่าจะผิดหวังพอสมควรที่ว่าเราควรจะได้มากกว่านี้
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าในแง่ของระบบนิเวศทางการเมืองไทยเนี่ยมันเปลี่ยนไปละ
ครับ
ฉะนั้น ทางพวกผมคุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช
ครับ
เราก็นั่งคิดกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เห็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการ disrupt เกิดขึ้น
ครับ
แต่มันไม่เกิดขึ้น
อืม
งั้นเราก็เลยคิดว่าแทนที่เราจะแบบนั่งอยู่เฉยๆเราก็มาสร้างมิติใหม่ของการที่จะระดมความคิด
ครับ
ทำให้เกิดการสร้างกลุ่มแคร์ขึ้นมาแล้วก็
ครับ
บอกว่าเราเนี่ยจะทำให้กลุ่มแคร์เนี่ยเป็นศูนย์รวมที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็น think tank เท่านั้นเราต้องการสร้าง movement ด้วย
ครับ โอเค
สร้างเครือข่ายด้วย